รู้เพราะว่าเหมือนเราได้ทำงานร่วมกันกับแบบเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทำงานกับผู้หญิงแล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยการแสดงของเรามันชอบมีปัญหากับเวลาที่เราเข้าฉากกับผู้ชาย
เฮ้ย
เหมือนเราไม่ค่อยเขินหรือแบบเราไม่ใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยแม่ get feel ไหม
อ่าอ่า
แล้วพอเหมือนแบบเข้าฉากกับแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ผู้หญิงอะเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองมากกว่าคือหนูสังเกตว่าหนูเป็นคนที่เหมือนแบบติด skinship อะค่ะ
อ๋อ
เหมือนแบบชอบอยู่ใกล้ชอบอ้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากคนที่เราอ้อนอะมักจะเป็นผู้หญิงมากกว่า โดนจีบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมีน้องๆผู้หญิงมีพี่ๆผู้หญิงอะไรจีบเยอะขึ้นเลยค่ะ
ไวมากที่เราไปออกรายการแฉ เปิดตัวเลย
อ๋อ
หลายคนแบบเซอร์ไพรส์ว้าวๆมาก
LGBTQ คนหนึ่งเออ
ว้าวไหมคะ
เออว้าว
พี่ๆรู้ไหมล่ะที่ผ่านมา
รู้
ไม่รู้
อ้าว
เหมือนกันไงต้องมาเหมือนกันเลย
เป็นผู้หญิงผมยาวเหมือนกัน
เออ
ต้องบอกว่า feedback เป็นไงบ้างเพราะเราออกไปแบบหลายคนก็แบบเออชื่นชมว่าเออ
เออ
กล้าพูดกล้าแบบว่าเปิด open อะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าสมัยนี้คือเราอยู่ในยุคที่สังคมค่อนข้างเปิดกว้างใช่แล้วก็เปิดใจยอมรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ดีใจที่แบบหลายๆคนยอมรับในความเป็นหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่าแบบ
เปิดใจเออ
มีความแบบมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเหมือนเราแบบว่าได้เป็นตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ญดากลัวไหมเพราะว่าภาพลักษณ์ของญดาก็คือ
เราเป็นนางเอกหลายคนบอกเราเป็นนางเอกอ่ะแต่ว่าเรามาเปิดตัวแบบเนี้ยหลายคนก็จะแบบ
นางเอกเออ
มันได้หรอมันเหมาะหรออะไรเงี้ยแล้วพระเอกอะล่ะคู่จิ้นพระเอกจะทำยังไงอะไรประมาณเนี้ย
เออ เขาจะยังไงเออ
อ๋อ ก็ยังเป็นนางเอกได้อยู่ยังรับเป็นนางเอกอยู่นะคะเพราะการแสดงก็แบบการแสดงมันใน part ของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามญดานิดนึงย้อนกลับไปนิดนึงรู้ได้ไงว่าตัวเองเป็นไม่ได้ชอบผู้ชายเป็น LG อะไรอย่างเงี้ยค่ะญดา
รู้เพราะว่าเหมือนเราได้ทำงานร่วมกันกับแบบเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทำงานกับผู้หญิงแล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยการแสดงของเรามันชอบมีปัญหากับเวลาที่เราเข้าฉากกับผู้ชาย
เฮ้ย
เหมือนเราไม่ค่อยเขินหรือแบบเราไม่ใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยแม่ get feel ไหม
อ่าอ่า
แล้วพอเหมือนแบบเข้าฉากกับแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ผู้หญิงอะเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็เลยแบบว่าให้เราสบายใจและคลิกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ใช่คือหนูสังเกตว่าหนูเป็นคนที่เหมือนแบบติด skinship อะค่ะ
อ๋อ
เหมือนแบบชอบอยู่ใกล้ชอบอ้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากคนที่เราอ้อนอะมักจะเป็นผู้หญิงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้แบบมันจะมีโอกาสแบบข้ามไปแบบว่ายูริใช่ไหมซีรีส์ยูริอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะอุ๊ยมายา <laughs> ตื่นเต้นดีใจอะไรไม่รู้ มีค่ะมีก็ตอนนี้กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำซีรีส์อยู่ค่ะเป็นซีรีส์แนว sapphic ค่ะ
แล้วตอนนี้เราหัวใจเราเป็นยังไงบ้างคะหลังจากว่าเราเปิดไวไปเปิดไปเออ
มันสนั่นขึ้น
ใช่
เออ
ค่ะ
อุ๊ยเอาแล้ว
ใช่ค่ะ เหมือนแบบโดนจีบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมีน้องๆผู้หญิงมีพี่ๆผู้หญิงอะไรจีบเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วเรามีสเปคไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขิน จริงๆอะตอนแรกอะบอกไปว่าแบบเราชอบคนเรียบร้อยเป็นผู้หญิงแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลายๆคนก็พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองกันมากๆเลยแต่ว่าอยากจะบอกว่าที่ทุกคนเป็นอยู่อะน่ารักอยู่แล้วหนูมองว่าแบบสเปกของหนูแบบไม่ได้มีแบบรูปร่างตายตัวขนาดนั้นจะเป็นคนที่แบบเราอยู่ด้วยแล้วเราแบบสบายใจแต่ว่าขอเป็นคนที่แบบ take care ดูแลเก่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูเป็นคนชอบอ้อนแบบถ้ามีแฟนเราก็อยากอ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากอยู่ติดชอบกอดอะไรอย่างเงี้ย
เออเออแต่ว่าตอนนี้หัวใจ
ก็มีทั้งหมดเลยค่ะ
ก็คือ open เลย
ใช่ก็มีเยอะค่ะ
มีแบบคนไหนเริ่มมันคลิกไหมเขาเข้ามาแบบคะแนนนำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมีปะ
ตอนนี้คือรู้สึกว่าแบบ เราเปิดใจแล้วเหมือนแบบเพิ่งเปิดใจครั้งแรกที่แบบว่าเราชอบเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้แบบว่ามีใครที่แบบเอ้ยแบบจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ก็มีคุยเข้ามาเรื่อย
<laughs> ตั้งใจฟังมาก
ในวงการไหมล่ะในวงการไหมล่ะ
ค่ะ
ในวงการไหมล่ะหรือว่านอกวงการ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็น
ปนๆกันไป
นอ
เป็นนอกเออพอเราเปิดกระแสอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็
กใช่
direct เรามากขึ้นเรามีกลัวไหมคะญดา
อะไรนะคะ
เรากลัวไหมมีคน direct เราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้กลัวนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว direct มันก็เหมือนแบบเป็นการแบบพูดคุยแบบอาจจะไม่ได้มีอะไรที่อันตรายมากเกินไปแล้วเราก็แบบว่าเราก็มีขอบเขตของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆแล้วผู้หญิงแบบแล้วหนุ่มๆก็ยังไม่แบบแอบหยอดอะไรอย่างงี้ไหม เขาก็จะยังมีโอกาส
ก็ยังมีคนแอบหยอดๆอยู่บ้างมีบ้าง
ก็ยังมีแอบนะ อย่าพูดยังไงมันยังแอบอยู่
<chuckles> แอบอยู่อยู่ไหนไม่รู้ <laughs>
อาๆๆๆ
โอเคนะโอเคค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ